ไฟงี้เท่ไหมเฮ้ยที่ใครมา
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับวันนี้พวกเราจะมาทำเป็นเมนูอาหารไก่ย่างเตาดินนะฮะ
นี่นะครับวัตถุดิบของเรามีไก่แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ คือวิธีหาเครื่องปรุงก็ไม่ยากนะครับเอามาจากครัวท่านเองก็ได้นะครับผม ก็วันนี้คุณไฮเราจะพาเราไปทำไก่ย่างเตาดินที่เขาบอกนะครับผมเราจะมาดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับ ไปเลยครับ
นี่เป็นกระบวนการตอนทำเตานะครับผม นี่คุณไฮก็ได้จัดการทำเองเลยนะครับ จริงๆที่แรกผมแย้งว่าจะทำ เตาหินนะครับแต่ว่า เขาบอกว่าเขามี skill ในการทำเตาเขาเรียกนี้เรียกว่าเตาอะไรนะ
เตาดิน
อ๋อมันคือการทำเตาดินนะครับผมนะอันนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจาะให้ทะลุฝั่งนี้ เพื่อให้มีอากาศเข้าไปข้างล่างแล้วทำให้ไฟลุกนะครับ
โดยที่ไม่ต้องไปก่อไฟแบบเป็นกอง อันตรายต่อไฟไหม้ฮะ อันนี้ปลอดภัยกว่าครับ
แนะนำให้ ซื้อเตาแก๊สแล้วอยู่ที่บ้านฮะ นี่นะครับคบเด็กสร้างบ้านก็อย่างนี้นะครับ ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายตอนส่งครูนี่ต้องแนะนำชื่อไหม ต้องแนะนำชื่อด้วย <laughs> แต่ว่าวันนี้ผมนายวัชระศรีสุรักษ์ มาทำเตาย่างไก่ เฮ้ย อันนี้เป็นต้นกล้วยนะครับผมกล้วยไข่ของเรา ปลูกไว้เป็นเดือนแล้วนะฮะ มีออกมา5 ใบแล้ว แล้วก็ แก้วมังกรครับผม คือเราไปตัดตอมาครับตอนนี้ก็หยั่งรากแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ปาดตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าผมปาดไม่เป็นอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้มันน้ำขังแล้วมันอาจจะเน่าได้นะครับ คือจุดประสงค์ไม่ได้มาดูตอแต่เราจะมาดู กองฟืนเรานะครับ เราจะหยิบไปสักหน่อยนึงเพื่อที่จะไปก่อไฟ โอเค ขนาดนี้คงพอจะได้ ไฮเอาไม้ไผ่สดเลย
อันนี้ก่อนเดี๋ยว
ล่ะ
ไม้ไผ่ที่ติดไฟง่ายคือไม้ไผ่
เอามาก่อไฟไหม ไม่โฟกัสด้วย นี่ครับมะละกออยู่ใต้เตาไฟด้วยแต่ว่าไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งเตามันคุณภาพ นี่เป็นการเตรียมวัสดุในการก่อไฟนะครับผมเป็นกิ่งไม้จากใบจากแห้งๆนะครับ
ใช่ครับ
กิ่งไม้จากใบจากแห้งๆ
เราจะใช้ ใบจากแห้งๆพวกนี้นะครับเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟครับผสมกับ ฟืนเล็กๆพวกนี้ฮะ นี่
เฮ้ย นั่งทับต้นมะละกอซะแล้ว ดู skill การบิดด้วยนึกว่าบาร์เทนเดอร์เก่า ฮะยัดลงไป เหมือนรูของตัวอะไรสักอย่างอะ
ใช่ครับ แล้วก็เอาเศษฟืนเล็กๆพวกนี้ฮะ
เนี่ยกิ่งไม้คุณภาพ คือที่ตรงนี้นี่ <laughs> กิ่งไม้ก็เดินไปตรงไหนก็มีนะครับผมเพราะว่ามันทับถมกันมานานมากเลยนะครับจากต้นไม้ใหญ่ๆพวกนี้นะครับต้นหูควางอะไรพวกนี้ มันก็ร่วงๆมาทับถมบนดินนะครับ คือตรงนี้ก็เป็นทรายนะครับแต่ว่ามันโดนทับถมไปเรื่อยๆจนมันเริ่มกลายเป็นหน้าดินขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากตอนนี้ก็ไส้เดือนทำงานให้เรานะครับก็กำลังย่อยพวกเศษไม้เศษอาหารเศษผักอะไรพวกนี้ให้เรานะครับผมที่อยู่ในดินดินก็จะดีขึ้น แต่จริงถ้าดินดีเราปลูกอะไรก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ นี่มีผักบุ้งด้วยโยนทิ้งไว้ยังงอกคิดดูเอาเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำการเสกไฟแช็กมาจากมือนะครับอันนี้เป็นมายากลขั้นสูงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันลองฉายที่มือผมอะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับแต่เราจะมาปิดแล้วให้ไฟแช็กโผล่มาครับ ทางนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ นี่ครับโอ้โห ก่อไฟเลยฮะก่อไฟเลยฮะ นี่นะครับแบตกล้องจะหมดแล้ว เฮ้ยโหขนาดฝนตกเมื่อเช้าไฟยังติดง่ายขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับนี่ เขาได้ใช้เวทมนต์อะไรหรือเปล่านะครับโอ้โหสุดยอด มันบัฟจังวะ
อ๋อวันนี้เราจะมาทำ ไก่ย่าง เตาดินครับ
ไก่ย่างเตาดินนะครับผมฝีมือคุณไฮชาวไร่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสายปฏิบัติต้องให้เขาออกหน้าไปก่อนนะครับช่วงแรกของคลิปนี้ ช่วงหลังมีสายทฤษฎีผมอาจจะออกมา ออกโรงบ้างนะครับ เพราะว่า skill การใช้ชีวิตของเขานั้นสูงมากนะครับ อะไรวะ นี่นะครับวัตถุดิบ เราไม่มีอัตราส่วนบอกนะครับเราใช้การคาดเดาล้วนๆนะครับวัตถุดิบก็หยิบมามั่วๆไปอย่างนั้นเลยนะครับ มาเราจัดเตรียมไม้ไผ่ก่อน เพื่อที่จะมาเสียบไก่ปิ้ง เสียบไก่ย่าง เอาสองอันเลยเหรอวะ
ก็สองตัว
มา
ก็สองชิ้น
ต้องมายาวหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องยาวได้มั้ย
โอ้ลมเย็นดีด้วย แม่กลิ่นไฟเผาดินนี่มันหอมจริงไหม และไก่วันนี้นะครับเราใช้เป็นไก่น่องนะครับผม ก็ซื้อมาตามตลาดทั่วไปนะครับ แบตกล้องจะหมด เติมเชื้อไฟ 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 อ้าวนี่กำลังเหลาเชือกปิ้งไก่
ใช่ครับ เชือกมัดไก่แล้วฮะ
มันยายสำอางนี่มา อ๋อ ทำไมเราต้องทุบด้วยนะครับ
ให้มันแตกออกครับ มันจะได้พับนี้แล้วเราจะได้หมุนเป็นเยื่อ
อ๋อเราต้องการเยื่อไม้ไผ่นี่เอง
ใช่แล้วครับ
สุดยอดไปเลยนะครับผมนี่เป็นการทำไม้ไผ่ที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับโดยวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติ จะเล่นใหญ่ทำไม สร้างภาพสร้างภาพ สร้างภาพสร้างภาพ เอาแล้วนะครับหลังจากที่เราสร้างภาพมาเสร็จแล้วเราจะมาทำการเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับผม
ใช่ครับ ก็มีน่องไก่นะครับ นี่ สองอันแบบนี้
สองน่อง
สองน่อง นี่
นะครับผมเราจะมาดูกระบวนการวิธีหมักของเขานะครับว่าสูตรเฉพาะเขานั้นมีอะไรบ้าง
เราจะหมักใส่ถุงนะครับ
นี่ฮะ ซอสหอย
เขาไม่ได้จ่าย
ไม่เป็นไรเปิดไปเลย <laughs> เรานี่เร็วด้วย เอาเลย แล้วก็จะเหยาะปริมาณอัตราส่วนแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบ
นิดหน่อยพอครับ
นี่นะครับลองกะดูนะครับถุงมันทะลุอยู่แล้ว
เดี๋ยวสีมันไหม้ฮะ
มีสีไหม้ด้วยโอ้โหเทคนิค ว่ะซอสหอยมันไหม้ง่ายนี่หว่า ต่อไปนะครับเกลือแกงของเรานะครับ เกลือชั้นดีราคาถูก กินได้อร่อยด้วยนะครับผม อัตราส่วน1มือนะครับแล้วแต่มือว่ามือใครใหญ่มือใครเล็กก็ใส่ตามนั้นนะครับโอ้โห
ใส่เกลือ
เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้ถือว่า เกิดอะไรขึ้นเราก็ยังไม่รู้โอเคต่อไปก็ วัสดุลึกลับนะครับผมเฉพาะทางนะครับ เอาง่ายๆว่าผงชูรสนั่นแหละ <laughs> คือตอนนี้เรายังไม่มี skill การทำอาหารมากพอนะครับเราก็ต้องพึ่งของพวกนี้กันแต่ว่าหลังจากที่เรา up skill มาแล้วเราจะไม่ใช้ของพวกนี้เลยนะครับ เรายอมรับเลยว่า skill ของเรานั้นยังต่ำต้อย และอันนี้อะไรครับเนี่ย
ซอสฝาเขียวครับ
ซอสฝาเขียวนะครับผมซอสอะไรก็ได้ที่ฝาสีเขียวนะครับไม่ใช่
ใช่แล้ว
<laughs> ต้องเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ใช้ฝาสีเขียวโอ้โหพูดเยอะเลยกระเทียมนะครับโอ้โหเราไม่มีอุปกรณ์เราจะสับยังไง อ๋อนี่คืออุปกรณ์ของเขานะครับผมโอ้โหมือ เราจะดูกันว่ากระเทียมกับมืออันไหนแตกก่อนกันนะครับ ใส่กระเทียมเอา <coughs> ยัง เอานะครับเมื่อกี้แบตหมดไปแล้วเหลือกล้องโทรศัพท์เราก็ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับผม พริกไทยนะครับ ทำหน้ามันหน่อย โอเคเสียบเข้าบ้อง เสียบเข้าไม้เสียบแล้วครับผมนะครับเราจะเอาไม้หนีบไว้แล้วก็เอาเชือกเยื่อไผ่ของเรามัดบนหัวนะครับ เพื่อไม่ให้ไก่หลุด ก็มัดเลยหมักเมื่อกี้นะครับหมักประมาณ10วิได้หมัก10วิย่างเลย เป็นวิธีของ เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับผม นะกำลังฟักไก่เตรียมปิ้ง องศาใช้ได้ มีเปลวไฟงี้ ไม่สุกก็มะเร็งก่อนนะอย่างแรกเลยของเรา โอเค ยอดครับยอด 6:49แล้วนะครับ ลมก็แรงด้วยไฟก็แรงเหมือนกันนะฮะ มีเพลงลูกเสือไหมฮะมีเพลงลูกเสือจะมาร้องไหมรอบกองไฟ มันก็จะแผ่ความร้อนให้ ชั้นบนก็อาจจะมีความกรอบขึ้นมาหน่อยนึงครับจริงๆก็เป็นส่วนของจินตนาการล้วนๆแต่ว่าวิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับผมนี่ไงเลื่อนลงไปแล้ว มานั่งอบไก่กันก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักค่อยเปิดนะครับตอนนี้เราอบให้มันสุกเร็วขึ้นไปก่อนนะฮะ มันจะไหม้หรือเปล่าครับเนี่ยเปลวไฟแรงเหลือเกิน ไก่ของเราก็โดนเปลวไฟงี้นะครับ ไม่สุกก็มะเร็งนะครับสองอย่าง แถวนี้นะครับมีหมาล่าเนื้อเยอะซะด้วยดิบางทีอาจจะได้กลิ่นแล้วก็ตามกลิ่นมานะครับแล้วก็กินเราแทนกินไก่นะครับผม นะคุณนายก็ดูไฟอยู่ อะไรวะ สุโขยนี่ หาองศานะครับตอนนี้เรากำลังหาองศาที่จะย่างไก่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ถ้าเราทำแบบนี้เราสามารถหมุน ถ้าเราทำแบบนี้ฮะเราสามารถหมุนพริกไก่ของเราได้ตลอดเวลาแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ
มี การอธิบายเชิงจีเนียส โอเคไฟแรงมากคือถ้าหนังมันไหม้เกินไปเนี่ยเราต้องเอาหนังออกนะเดี๋ยวเราจะ กินหนังไหม้ นั่นแหละ อังกอร์ฟังเสียงตอนที่มันไก่หยดลงไป ในกองไฟนะครับผม มันจะดัง อย่างนั้นก็มีเสียงให้กูวะ แสงสีมันแฟนตาซี คือกลิ่นไก่มันหอมมากเลยนะครับ ถ้าอยู่นอกจอนี่จะรู้เลยว่ากลิ่นไก่มันหอมมากมันอาจจะเรียกพวกไฮยีน่าแถวนี้มาก็ได้นะครับผมจะมีหมาเจ้าถิ่นอยู่เต็มเลยนะครับกูถ่ายแล้วมองไม่เห็นเลยนะครับเราอาจจะเรียกหมาเจ้าถิ่นมาก็ได้นะครับซึ่งถ้ามาเราคงต้องฟาดด้วยไม้ตีไก่เนี่ยนะครับ สุดยอดเลยสีนี้แต่ว่าฝาข้างในข้างสุกจะสุกข้างนอกก็คงจะอาจจะเป็นถ่านไปก่อนหรือว่า
สุกครับสุก
สุกด้วย
สุกดิ
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ
ระดับนี้ละ
สุกี้เลยว่ะ
มาใครวิดูมันไก่ดิเนี่ย
ไหน
มันไก่ของผม
โอ้โหมันไก่ย้อยเต็มดินเลยนะครับผม
เนี่ย มันไก่ฮะ
มันไก่แล้วก็เอามาจิ้มดิน
หลังมือ เอาเนี่ย
สีสันสวยงาม
ด้านนี้
ครับ เชือกขาด ไฟแรงจนเชือกขาดอะพี่ด้วย มันยังแรงไม่หยุดเลยเนี่ย มันแรงพักหนึ่งนะครับเพราะว่าไม้มันเป็นไม้เล็กๆ คือบรรยากาศตอนนี้นี่เราลองนึกถึงเรานั่งนอกบ้านที่ไหนสักที่ก็ได้ครับ แล้วก็มีกลิ่นไก่ย่างโชยมาหอมๆแล้วก็ลมเย็นๆสบายๆนะครับผม มันเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะครับ ก็เข้าสู่ช่วง ย่างไก่ให้สุกสักทีจะได้กลับบ้าน น่ากลัวใช่ไหม เฮ้ย เราเจอผู้บุกรุกครับ นี่ครับ มา โอ้กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วโอเคโฟกัสแล้วโฟกัส โอเคโอ้โหดูเนื้อไก่ครับ เนื้อไก่เริ่มสุกขึ้นมาอีกแล้วนะครับเริ่มดูมีความแฟนตาซี ผมว่าไอ้ที่ไหม้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่ไก่ไหม้ไหมมันน่าจะเป็นซอสไหม้นะ หรือว่ายังไง
หนังไก่ไหมครับ
เอาหนังไก่ไหม้เหรอ
ครับ
อ๋อแล้วซอสมีส่วนบ้างไหมครับ
ก็มีฮะ
ก็มีนะฮะ เฮ้ยมึงกินหลับเลย
นี่ครับ
ลองชิมลองชิม
อร่อยมากครับ
อร่อยนะ
ชิมไหมครับ
ผมว่ามันอร่อยนะถ้าหมักนานกว่านี้ผมว่าอร่อยกว่าแน่นอน 100%
ใช่
ตอนนี้เรากลับมาสู่ความศิวิไลซ์แล้วนะครับผม ก็กลับมานั่งกินข้าวที่บ้านนะครับสบายใจสุดแล้ว นะครับผม ก็หมาล่าเนื้อไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เรา โอ้
โอ้ยแซ่บหลายครับแซ่บหลายเลย้ครับ
โอ อ้าวผีคนที่ไหน
อร่อยจังเลย